When there's no more hope is left
ครับผมวันนี้อยู่กับน้าเดชพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้จะอู้กำเมือง สักคลิปนะครับเนาะอู้ ภาษากลางเจ็บคอ เจ็บคอมาหลายคลิปแล้วครับเนาะ วันนี้จะตามรอยวิถี ปู่ย่าตายาย ที่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นวิถีชีวิตของคนบ้าน ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับ ก่อนที่เราจะ พากินเราก็ต้องหาวัตถุดิบก่อนเนาะนี่ก็ปุ่นมาตั้งแต่เจ้าเนาะ กับดัก บนต้นไม้นี่ ใช้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ ไม้ลวก ก็ ใหญ่ ก็ให้มีรูเนาะให้มีรูนะ ก็ขนาดประมาณท่อ พี วี ซี สี่หุ่นหกหุ่นหกหุ่นก็จะใหญ่ไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ยาวประมาณแขนหนึ่งนะแขนหนึ่งพอดี นะครับ แขนหนึ่งจะพอดีแล้วก็ ด้านท้าย ให้ระยะรูไว้หน่อยนึงนะ แล้วก็เว้นช่วงช่วงจากเหล็กนี่มานี่ก็ประมาณ สองคืบเนาะสองคืบแล้วก็ ทำเด็ดตัดเหล็กตัดลวด ทำเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ สามเหลี่ยมแบบนี้ครับ ใส่แบบนี้นะ ใส่แบบนี้นะ ระยะก็ เวลาเราโน้มลงให้มันให้มันอยู่ตรงหัวไม้พอดีนะครับ แล้วก็เจาะรูตรงนี้ครับเจาะรูเพื่อทำเป็นที่ล็อกกลไกนะ ก็กะระยะ ระยะลวดที่จะใส่รูไว้พอดีนะครับ ก็วันนี้ของก็บอกครบเนาะ ของก็อาจจะยังมาครบแล้วก็ แต่ว่า เด็กก็ทำมาได้หลายอันแล้วเนาะ หลายอันแล้วนะ ก็ เกือบยี่สิบอันแล้วมั้งเนี่ย สองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหก ประมาณเกือบยี่สิบอันนะ ถ้าเสร็จแล้วเราจะ ไปสาธิตให้ดูนะครับเนาะ ก็เวลา ตัดลวดแล้วก็ใส่ไปเลย อ๋อลืมบากลืมลืมบอกให้บาก อ่าบากเป็นร่องแบบนี้เนาะบากเป็นร่องแบบนี้ประมาณ ถ้าจะให้เหมาะเลยประมาณสี่ สี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วมันจะระยะจะ กำลังดีเลยนะครับ สอดเข้าไปเนาะสอดเข้าไปด้านหัว ให้ห่วงมันอยู่ประมาณนี้นะให้ห่วงมันมี ประมาณนี้กลไกนี่ก็จะคล้ายๆกัน คล้ายๆกันทั่ว ทั่วประเทศเลยนะครับที่มีการ ทางทางแถบเอเชียบ้านเราเนาะ เห็นว่ามีมีการใช้ กลไกแบบนี้หลายที่เหมือนเหมือนกัน ไม่รู้เป็นอะไรกับปู่ย่าตายายเราหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ทำคล้ายๆกัน นี่เวลาเพื่อนๆทำนะ แย่จากข้างบนลงไปแล้วก็ด้านล่างก็ให้พับ พับมันให้มันล็อกให้ ล็อกไว้ นะไม่ให้มัน ไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันหลุดว่างั้นนะเนาะ เหมือนให้มันหลุด อ่าลวดอันนี้ก็ประมาณ จากประสบการณ์ของน้าเดช ก็ยาวประมาณสิบห้า สิบห้านิ้วแบ่งครึ่งหักครึ่งเป็นสามเหลี่ยมเลย แล้วก็ พับเป็นตัว L เข้าหากันแบบนี้นะสอดเข้าไปแล้วก็ ตรงนี้ก็บิดบิดให้มันงอหน่อยนึงซ้ายขวาล็อกไว้เนาะ นี่ ส่วนคันดึงอะระยะระยะจาก จากลวดสามเหลี่ยมนี้มาถึงตรงนี้ถ้าเกิดเราเอาไว้แคบเนี่ย เวลามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรคันที่ดึงกระชากเวลากลไกมันทำงาน มันจะอยู่ไม่ตรงตำแหน่งนะมันจะทำให้พลาดพลาดได้ นี่ ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบยี่สิบอันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับตอนนี้ก็เหลืออุปกรณ์อีก จะอีกอีกหนึ่งอย่างเนาะ ส่วนพวกไม้พวกอะไรที่จะทำกลไกนะ น้าเดชก็ อืมมีเกือบเกือบทุกอย่างแล้วเนาะ ทำครบเกือบทุกอย่างแล้ว เชือกเอ็นอะไรทุกอย่างก็มีครบหมดแล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็จะใหญ่ไปนิดนึง เอาเล็กกว่านี้เอาเล็กกว่านี้เอาขนาดนี้จะพอดี ขนาดนี้กำลังสวยเลยนี่ นะ กำลังสวย ลักษณะการทำก็เหมือนกันนะ ตัดให้พอดีนะครับ ระยะนี้พอดีเลย นะ ความยาวก็ประมาณ ประมาณยี่สิบสองนะ ยี่สิบสองนิ้วประมาณยี่สิบสองนิ้วจะพอดีเลยเป๊ะเลย อันนี้เป็นประสบการณ์ของน้าเดชที่เคยทำสมัยตอน เด็กๆแล้วนะครับเนาะ ก็ ฝากติดตามผลงานเนาะ กดแชร์กด กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะให้กำลังใจกันนะครับเนาะ นี่ ก็ ถ้า คืบหน้าเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับเนาะ ไป ทดสอบกันนะครับก็วันนี้ก็มีมาอัปเดตแค่นี้ครับ ก็ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ ใส่แมสเวลาออกจากบ้านนะครับเนาะปิดจมูกไว้นะครับแล้วเราจะ ปลอดภัยจากโควิด